ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีชงสตรอเบอรี่โซดาสูตรชงขายแบบละเอียดใช้งานได้จริง มาเริ่มดูวิธีกันเลยครับ เริ่มจากเตรียมภาชนะให้พร้อมแล้วใส่น้ำสตรอเบอรี่นะครับน้ำสตรอเบอรี่ก็ขึ้นรูปนี้ให้ดูเลยนะครับเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับ ปริมาณที่ใช้นะครับจะใช้อยู่ปริมาณเจ็ดสิบมิลลิลิตร นะครับแล้วแต่ปริมาณความหวานเลยนะครับความหวานก็ขึ้นอยู่กับน้ำสตรอเบอรี่นี้เลยนะครับถ้าต้องการหวานน้อยก็ให้ใส่น้อยถ้าต้องการหวานมากก็ให้ใส่มากตามไปด้วยนะครับสำหรับปริมาณเจ็ดสิบมิลลิลิตร นี้คือเป็นความหวานพอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เตรียมโซดานะครับใส่ น้ำโซดาไปปริมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับเพิ่มเข้าไปหลังจากนั้นก็คนน้ำสตรอเบอรี่กับน้ำโซดาให้เข้ากันนะครับสำหรับน้ำโซดาที่ใช้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับแต่ตอนนี้ใส่ไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก่อนเพื่อทำการคน ความฟู่ ความซ่ามันจะได้ไม่ล้นออกจากแก้วนะครับเวลาคนนะครับหลังจากนั้นเตรียม น้ำแข็งนะครับแก้วที่ใช้จะใช้แก้วปริมาณ ยี่สิบสองออนซ์นะครับ เมื่อคนเข้ากันแล้วก็เทลงใส่ในแก้วยี่สิบสองออนซ์ที่ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วแล้วนะครับ เมื่อใส่เต็มแล้วนะครับก็ให้ ปิดฝานะครับหรือว่าเติมน้ำโซดาที่เหลือลงไปให้หมดนะครับ เทน้ำโซดาที่เหลือลงไปนะครับถ้าปิดฝาก่อนก็จะทำให้ใส่น้ำโซดาได้มากขึ้นนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำสตรอเบอรี่โซดาแล้วนะครับสำหรับความหวานที่เข้มข้นมันจะข้นอยู่ด้านล่างนะครับยังไงก็อย่าลืมให้ลูกค้าคนก่อนดื่มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการให้ทำเมนูไหนก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ